สวัสดีครับ ผมค้าจากช่องโคล่าคลาสนะครับ และในวันนี้นะครับทางเกม Ragnarok Landverse Serve ไทยที่กำลังจะเปิดนะครับ ก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับรางวัลนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมที่ถูกและไวมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เติมเกม Ragnarok Rebirth ถูกคุ้มไวสุดที่ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม พร้อมเติมเกมในจักรวาล Ragnarok อื่นๆ ได้ทั้งหมด และเกม Ragnarok Landverse เร็วๆนี้แน่นอน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสุดถึง 10 เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและไลน์เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ก็กิจกรรมนะครับ ชื่อว่ากิจกรรมอัญเชิญสัตว์คู่ใจหรือว่าของคู่กายนะครับ ระยะเวลากิจกรรมวันที่ 28 เดือนมิถุนายนนะครับ ปี 67 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 67 นะครับ นี่นะ หน้าตากิจกรรมนะครับ เพื่อนๆที่อยากเข้ามาร่วมสนุกนะ ก็เข้ามาที่เว็บ ro.th.maxion.gg นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกติกาในการร่วมกิจกรรมนะครับ กติกาก็คือ 1 นะครับ เราจะต้องลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับ ก็ไปลงทะเบียนก่อนนะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลย วิธีการลงทะเบียนนะครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ไอ้ลิงก์ลงทะเบียนนี่เดี๋ยวผมก็แปะไว้ใต้คลิปนะครับยอดคนลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้ 197,000 กว่าคนแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้านะ สร้างบัญชีเกม โดยเราจะล็อกอินกับ Google ก็ได้นะครับ นี่เลย แล้วก็ทำการล็อกอินไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูภารกิจนะครับ ว่าภารกิจจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ เพื่อแลกกับเครดิตที่จะไปสุ่มกาชานะ ภารกิจที่1นะครับก็คือส่งไอเทมให้เพื่อนใหม่ เราจะได้มา1เครดิตนะครับนี่ซึ่งตอนนี้เราจะยังส่งให้ใครไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่มีไอเทมนะครับซึ่งก็ข้ามไปก่อน ครอบครอง Presale Package Bond ในกระเป๋านะครับ ซึ่งไอพวกแพ็ค Presale นี่จะเป็นคนที่เติมโปรโมชั่น Presale นี่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีก็กดรับได้เลยนะครับนี่โปรโมชั่น Presale ก็จะมีพวกนี้นะครับนี่นะ30 ไอออน100ไอออน300ไอออนนะครับนี่จนถึงนี่เลยแพ็กเกจ diamond เลยใหญ่สุดนะครับ 3,000 ไอออนนะครับเรียกว่าใครมีนะครับก็จัดเลยต่อไปนะครับเป็นภารกิจพิเศษนะครับ ก็คือดาวน์โหลดเกม Ragnarok Landverse Serve ไทยนะครับ นี่เราจะได้มา 2 เครดิตนะ เดี๋ยวผมทำการให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ แต่ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดซ้ำนะ ก็กดกลับไปได้เลยนะ ปุ๊บ กดตกลงได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มา 2 เครดิตแล้ว ต่อไปนะครับ เป็นเชิญเพื่อนสมัครสมาชิกสำเร็จ 1 ท่านนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ Copy นะครับ แล้วก็ไปวางในกลุ่ม Ragnarok Landverse Serve ไทยก็ได้นะครับโอเคครับ อันนี้ก็เชิญเพื่อนนะครับสำเร็จ 1 ท่าน นี้ก็เชิญเพื่อนสำเร็จ 2 ท่านนะครับ จะได้ 3 เครดิต 3 ท่านจะได้ 4 เครดิตนะครับต่อไปนะครับ กดถูกใจ Facebook Fanpage Ragnarok Landverse Serve ไทยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครกดถูกใจอยู่แล้วนะ อันนี้ผมก็กดถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็กลับไปตกลงได้เลย และภารกิจต่อไปนะครับก็คือเข้าร่วม Discord Ragnarok Landverse Serve ไทยนะครับกดอนุญาตครับ นี่ Success เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รับภารกิจสำเร็จแล้วแชร์โพสต์ Ragnarok Online Landverse Serve ไทยลง Facebook นะครับได้กดรับไปเลยอันนี้ผมแชร์เรียบร้อยแล้ว รับภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับรางวัลที่เราสามารถทำได้เองเลยนะครับก็จะมีประมาณอยู่10ที่เราจะไม่ต้องรอเพื่อนนะครับและเครดิตที่เราทำได้นะครับตอนนี้ก็คือมีอยู่10เครดิตใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการอัญเชิญนะครับ10อันรวดเลยมันจะได้ฟรีมาอีก1นะครับเราจะได้ของรางวัลเพิ่มอีก1ชิ้นนะครับเป็น11ชิ้น วิธีก็กดตรงนี้ได้เลยครับ โอ้นี่ผมได้อันนี้มาแล้วนะครับ Automatic Bot นะครับ3วันนะโอเคเลยแล้วก็ไข่นะปิโกเอกนะครับเราต้องเลือกอันนี้นะครับบอทระดับน่าจะหายากสุดน่าจะเป็นบอทนะครับแล้วก็ small mana ซึ่งของรางวัลนะครับสามารถส่งไปให้เพื่อนได้ด้วยนะนี่นะกดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกแชร์ให้เพื่อนได้เลยคุณก็ใส่ ID Maxion ของเพื่อนนะครับได้สูงสุดแค่2 ID นะครับวิธีดู ID Ion นะครับดูตรงนี้เลยนะ Max นี่นะครับแล้วก็นะครับของรางวัลที่เราได้มาทั้งหมดนะครับเราสามารถรับได้ตอนที่เซิร์ฟเปิดจริงนะครับซึ่งในวันที่1กรกฎาคมถึงวันที่7กรกฎาคมนี้เซิร์ฟยังไม่ได้เปิดจริงนะครับมันจะเป็น closed beta อยู่นะครับหรือว่า CBT อันนี้ก็คือเปิดในช่วงให้เราไปทดสอบระบบเกมนะครับเพื่อนๆก็มาทำแบบนี้นะครับทุกวันแล้วก็สะสมเนี่ยใครอยากได้บอทเยอะๆนะครับก็สุ่มให้ได้บอทเยอะๆแล้วมันจะขึ้นจำนวนตรงนี้แล้วในวันที่เซิร์ฟเปิดจริงเพื่อนๆก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ แต่ว่าตอนนี้มันยังกดไม่ได้นะเพราะว่าเซิร์ฟมันยังไม่ได้เปิดนะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจนะครับและชอบใจฝากกดไลค์และกดติดตามช่องโคล่าคลาสนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ